CJ-10 เป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลของจีนที่พัฒนาโดยอิงจากเทคโนโลยีต่างประเทศผสมผสานกับนวัตกรรมภายในประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถยิงจากพื้นดิน เรือรบหรือเครื่องบินทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานในภารกิจต่างๆ CJ-10 มีระยะยิงประมาณ 1,500-2,000 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง GPS INS และ TERCOM เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย มีการติดตั้งหัวรบแบบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้ ซึ่งส่งผลให้ขีปนาวุธนี้เป็นอาวุธที่หลากหลายในการใช้งานทั้งเชิงกลยุทธ์และเชิงยุทธวิธี ในแง่ของโครงสร้าง CJ-10 มีความคล้ายคลึงกับขีปนาวุธร่อนของประเทศตะวันตกหลายรุ่น โดยเฉพาะ Tomahawk ของสหรัฐอเมริกาแต่จีนได้ปรับปรุงระบบต่างๆให้เข้ากับความต้องการและสภาพแวดล้อมการใช้งานของตนเอง การใช้วัสดุและเทคโนโลยีของจีนยังช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถในการผลิตจำนวนมาก CJ-10 ถือเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ A2 at ของจีนซึ่งเน้นการป้องกันไม่ให้กองกำลังต่างชาติสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่จีนถือว่าเป็นผลประโยชน์หลัก เช่นทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวันด้วยความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู ทำให้ขีปนาวุธ CJ-10 มีบทบาทในการป้องปรามและการควบคุมสถานการณ์ในภูมิภาค จีนยังคงพัฒนาและปรับปรุงขีปนาวุธ CJ-10 อย่างต่อเนื่องโดยอาจมีรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลขึ้น ความแม่นยำสูงขึ้นและสามารถหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศได้ดีขึ้นในอนาคต การพัฒนาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการเพิ่มศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารและความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของตนทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก